ผู้ชายคือผู้ชายค่ะณวันนี้นะคะของ To be number one idol นะคะ ผู้หญิงคือผู้หญิงค่ะนะคะ To be number one idol ยังไม่เปิดนะคะ ยังไม่ open ขนาดนั้น
คนที่ยังเหยียดเพศยังยังคิดว่ารังเกียจในเรื่องนี้ที่คิดคิดว่าไม่ดี คนกลุ่มนี้เป็นคนที่ล้าหลังเป็นคนที่ไม่อินเทรนด์คนที่จะถูกทิ้งในสังคม
กลายเป็นประเด็นที่ถูกวิจารณ์สนั่นครับ เมื่อผู้ใช้งานบนโลกออนไลน์ท่านหนึ่ง ได้เข้าไปโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการประกวด To be Number One Idol และเมื่อผลตัดสินออกมานั้น กรรมการหญิงท่านหนึ่ง ก็ได้กล่าวประโยคที่ค่อนข้างอ่อนไหว เหมือนเหยียดกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ในแพลตฟอร์มออนไลน์ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ จากนั้นก็มีการแพร่คลิปที่ถูกกล่าวถึงออกมา
เสื้อผ้าหน้าผมณวันนี้นะคะ ทั้งสุภาพสตรีทั้งสุภาพบุรุษผ่านหมดค่ะ ยกเว้นอยู่ท่านหนึ่งพี่ยังไม่ให้ผ่านนะคะ อันนี้น่าจะรู้ตัว ผู้ชายคือผู้ชายค่ะณวันนี้นะคะ ของ To be number one idol นะคะ ผู้หญิงคือผู้หญิงค่ะนะคะ To be number one idol ยังไม่เปิดนะคะ ยังไม่ open ขนาดนั้น
และนี่แหละครับนำไปสู่เรื่องราวความดราม่าทำให้แพรรี่ ไพรวัลย์ไม่ทนออกมาแชร์เรื่องราวเป็นกระบอกเสียงใหญ่โต มีชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์พฤติกรรมกรรมการหญิงค่อนข้างรุนแรง ก่อนที่แพรรี่นั้นจะออกมาแชร์คลิปพระโอวาททูลกระหม่อมที่ได้เคยตรัสไว้กับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พร้อมกับแคปชั่นว่าเชิญกรรมการหญิงมาฟังพระโอวาท
ความแตกต่างทั้งหลายเราก็ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน คนที่ยังเหยียดเพศยังยังคิดว่ารังเกียจในเรื่องนี้ที่คิดคิดว่าไม่ดี คนกลุ่มนี้เป็นคนที่ล้าหลังเป็นคนที่ไม่อินเทรนด์คนที่จะถูกทิ้งในสังคม เพราะว่าสังคมในปัจจุบันนี้ไปไกลกว่านั้นแล้วเขาเปลี่ยนไม่ได้เขาเป็นธรรมชาติเขาเกิดมาเป็นอย่างนั้น แล้วเป็นสิ่งที่ดีไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวถ้าเขาเป็นคนดีอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าหมอก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เลยนะเพราะว่าอย่างที่ว่าหมอก็อยู่ในโลกอย่างนี้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่เด็กๆทุกคนมีเกียรติเท่ากันทุกคนเลยไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนเขาขอให้จำไว้เลยว่าคุณค่าของคนอยู่ที่ตัวเองอยู่ที่การกระทำของตัวเองเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ดีๆที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมเป็นประโยชน์กับคนรอบตัวไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครก็จริงใจกับเพื่อนๆเราก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น I love you I love ทุกคน
และหลังจากเกิดดราม่านั้นขึ้นนะครับ กรรมการหญิงที่ถูกกล่าวถึง ก็ไม่ได้นิ่งเฉยออกมาขอโทษ พร้อมกับเดินทางไปพบเหล่านักเรียนที่ถูกพาดพิง และยอมรับว่าการสื่อสารตนเองนั้นผิดพลาดทำให้เกิดความเข้าใจผิดออกไป ขณะที่ด้านโลกออนไลน์นั้นยังคงวิจารณ์กับประเด็นนี้อย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากว่าวันนี้มีประเด็นปัญหาในเรื่องของการตัดสินการประกวด To be Number One Idol นะคะ ซึ่งดิฉันได้สื่อสารหรือใช้ถ้อยคำที่มันไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ถูกต้องไปนะคะ จนทำให้ ทั้งทั้งน้องน้องคนที่ประกวดแล้วก็คุณครูที่ประกวดเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจต่อคำพูดนะคะที่ได้สื่อสารไป กับกับน้องๆแล้วก็เวทีที่ประกวดในวันนี้นะคะ จนทำให้เกิดกระแส ผ่านทางโลกโซเชียลออกไปเยอะแยะมากมายทำให้เกิดความเข้าใจที่ต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นนะดิฉันเองก็รู้สึกเสียใจนะคะต่อคำพูดต่อการสื่อสารที่มัน ไม่ถูกต้องที่ไม่เหมาะสมนะคะวันนี้ก็ มาหาคุณครูแล้วก็น้องนะคะมาทำความเข้าใจแล้วก็ มา ขอโทษนะคะทั้งคุณครูแล้วก็น้องนะคะที่สื่อสารออกไปอย่าง ไม่เหมาะสมก็คิดว่าการสื่อสารการถ่ายทอดในครั้งนี้นะคะก็จะ ระมัดระวังมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ แบบนี้ต่อไปนะคะก็ขอขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ